สวัสดีค่ะ มาพบกับเกร็ดความรู้เรื่องโรคและยา by เภมายด์กันนะคะ วันนี้เรามาในเรื่องยาคุมฉุกเฉินกับยาคุมรายเดือนต่างกันยังไง ยาคุมรายเดือนมีหลายสูตรไม่ว่าจะเป็นแบบ 21 เม็ดหรือแบบ 28 เม็ด โดยจะเริ่มทานวันแรกที่มีประจำเดือน ไม่เกินวันที่ 5 ที่มีประจำเดือน ควรทานทุกวันต่อเนื่องกัน และก็ควรทานในเวลาเดียวกันของทุกๆวัน เพื่อให้ฮอร์โมนมีระดับที่คงที่และมีประสิทธิภาพสูงมากที่สุด ในช่วง 7 วันแรกที่เริ่มทานยาคุม ฮอร์โมนยังไม่คงที่ ควรคุมกำเนิดด้วยวิธีอื่นร่วมด้วย ยาคุมแบบ 21 เม็ด ให้ทานตั้งแต่เม็ดแรก ไล่ไปตามลูกศรจนครบ 21 เม็ด แล้วหยุดยาไป 7 วัน วันที่ 8 ให้เริ่มแผงใหม่ ส่วนยาคุมแบบ 28 เม็ด ให้เริ่มกินเม็ดแรก ไล่ไปตามลูกศรจนครบ 28 เม็ด แล้วขึ้นแผงใหม่ได้เลย ไม่จำเป็นต้องหยุดยา แต่ยาคุมแบบ 28 เม็ด ห้ามกินสลับเม็ด เพราะว่า 7 เม็ดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเม็ดแป้งหรือว่าวิตามินนะคะ ไม่มีฤทธิ์ในการคุมกำเนิด อาการข้างเคียงที่พบได้บ่อยของยาคุมได้แก่ เวียนศีรษะหรือคลื่นไส้อาเจียนเป็นต้น ต่อไปเรามาต่อกันที่ยาคุมฉุกเฉินนะคะ ยาคุมฉุกเฉินนะคะ จะมีแบบ 2 เม็ดแล้วก็แบบ 1 เม็ด แบบ 2 เม็ดนะคะ จะมีตัวยาเม็ดละ 0.75 มิลลิกรัม ส่วนแบบ 1 เม็ดเนี่ยจะเป็นการเอา 2 เม็ดมารวมกันให้ได้ 1 เม็ด จะมีตัวยาเม็ดละ 1.5 มิลลิกรัมนะคะ ยาคุมฉุกเฉินใช้ในกรณีที่ฉุกเฉินเท่านั้น กินหลังจากเกิดเหตุฉุกเฉินหรือมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ป้องกันภายใน 72 ชั่วโมง ไม่ควรใช้บ่อยเกินเดือนละ 2 ครั้ง ไม่ควรใช้แทนยาคุมรายเดือน เนื่องจากยาคุมฉุกเฉินเนี่ยทำให้เกิดอันตรายแล้วก็อาการข้างเคียงที่มากกว่ายาคุมรายเดือนนะคะ อาการข้างเคียงที่พบได้แก่ ปวดท้อง เลือดออกกระปิดกระปอย ประจำเดือนมาไม่ปกติ ท้องนอกมดลูก หรือเกิดความผิดปกติที่รังไข่ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนใช้ยาทุกครั้งนะคะ